นี่เป็นงาน ครบรอบ 48 ปี 6 ตุลานะครับ ในประเด็นที่พูดถึงเรื่องว่า 6 ตุลาเนี่ยกระจกส่องสังคมไทย สังคมไทยในช่วงบรรยากาศนี้นี่ ผมว่ามันมีอะไรแปลกๆ เรื่องที่เป็นข่าวเป็นประเด็นมาเนี่ย มันมีหลายเรื่องที่ อยากจะพูดถึงนะครับ เรื่องแรกก็คือ ก่อนหน้านี้เคยมีข่าวว่า รองนายกท่านหนึ่งไปคุมกระทรวงกลาโหม โดนฟ้องว่า ไม่มีจริยธรรม เพราะไป หนีเข้าป่าไป แต่ว่าไม่มีการพูดถึงว่าทำไมเขาเข้าป่า และการเข้าป่าเนี่ยไอ้คนที่ทำให้เขาเข้าป่าเนี่ยมีจริยธรรมหรือเปล่า นะครับ เรื่องที่สอง ตอนนี้ที่เป็นประเด็นร้อนเนี่ย อาจารย์ท่านหนึ่งทำงานทางด้านวิชาการ วันดีคืนดีกรมน.ก็ ออกมาว่าเป็นหนังสือต้องห้าม ไม่มี คือในเชิงวิชาการเนี่ยทำไม่ถูกต้อง ทั้งที่หนังสือเล่มนี้นี่ออกมาตั้งปี 64 แต่มาแปลเป็นภาษาไทยในปีนี้ อีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องที่แปลกเหมือนกัน นะครับ สังคมไทยเรานี่จะอยู่กันยังไงเนี่ยเมื่อพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่ง นำเสนอนโยบาย และเอาเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยที่เสนอนโยบายเนี่ยไปคุยในสภา แต่ก็ถูก ข้อหากัดกร่อน บ่อนทำลาย นี่คือเรื่องที่แปลก เหตุการณ์ 6 ตุลาที่ผ่านมาเนี่ย สังคมไทยได้รับความเสียหายเกิดการแตกแยกอย่างมาก เราพยายามพูดอยู่ตลอดเวลาว่า ขอให้มีที่ยืนของคนคิดต่าง นะ แต่ปรากฏว่าที่ผ่านมาเนี่ย คนรุ่นใหม่เห็นแล้วก็ชื่นชมให้รางวัลเนี่ย คนพวกนี้นี่กลายเป็นผู้ต้องหา บางคนต้องลี้ภัยไปอยู่ที่อื่น นี่คือประเด็นที่สำคัญที่อยากจะให้สังคมไทยมาทบทวนว่า ทำไมคนรุ่นใหม่ กับคน ที่มีอำนาจในปัจจุบันนั้น ช่างคิดต่างกัน เสียสิ้นดี วันนี้ น้องๆที่มาร่วมงาน นะครับ ก็มีทางสภานักศึกษา ทางชมรมโดมรวมใจเนี่ย เป็นเพียงส่วนหนึ่งในฐานะที่เป็นเจ้าภาพ ในฐานะที่ ได้รับผลกระทบโดยตรง จึงมาร่วมงาน แต่ที่จริงแล้ว ยังมีอีกหลายมหาลัย ที่ได้รับผลกระทบและมาร่วมในการจัดงานครั้งนี้ด้วย ในรายละเอียดนั้น ขอเชิญคุณ นัสรีพุ่มเกื้อเป็นคนแถลงครับ ขอบคุณครับ
ครับผมก็สวัสดีนะครับผมณัศรีพุ่มเกื้อนะครับถือว่าเป็นตัวแทนของเครือข่ายนักศึกษาจัดงานรำลึก 48 ปี 6 ตุลาครับก่อนอื่นเนี่ยผมจะขออนุญาตอธิบายก่อนนะครับว่าเครือข่ายของพวกเราเป็นใครเครือข่ายของพวกเรานะครับเป็นการรวมตัวกันของนักศึกษารวมถึงมีนักเรียนบางส่วนจากทั้งองค์กรต่างๆในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แล้วก็มีมหาวิทยาลัยอื่นๆหลากหลายเช่นมหาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยหรือว่ามหิดลแล้วก็มีเกษตรศาสตร์เนี่ยครับมาร่วมกันเพื่อจะตั้งเป็นเครือข่ายในการจัดงานรำลึกนี้ขึ้นมาซึ่งงานรำลึกในปีนี้เนี่ยครับก็ครบรอบ 48 ปีเหตุการณ์ 6 ตุลาพอดีถ้าเกิดนับตามปีนักษัตริย์ไทยเนี่ยก็ถือว่า 4 รอบนะครับในปีนี้เนี่ยเรามีเนื้อหาหลักของงานที่เราต้องการอยากจะถ่ายทอดเนี่ยเราใช้ชื่อว่า 6 ตุลากระจกส่องสังคมไทย อย่างที่เราทราบกันดีครับว่าเหตุการณ์ 6 ตุลาเนี่ยคือเหตุการณ์สังหารหมู่ที่โหดร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ไทย แน่นอนว่า หลายๆครั้งหลังจากนั้นเนี่ยมีอีกหลายๆเหตุการณ์มากมายแต่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าการกระทำในเหตุการณ์ 6 ตุลาเนี่ยมันรุนแรงมาก ผ่านมา 48 ปีครับ เราเนี่ยอยากให้เหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเหมือนกระจกที่มันสะท้อนถึงว่าในช่วงตั้งแต่ปีทศวรรษ ตั้งแต่ปี 2510 เป็นต้นมาเนี่ยมีการต่อสู้มีความฝันอะไรบ้างทั้งในเรื่องของความเท่าเทียมความเสมอภาคความยุติธรรม นี่คือสิ่งอันหนึ่งที่เราอยากจะให้เหตุการณ์ 6 ตุลาเนี่ยสะท้อนไปว่าโอเคช่วงเวลาก่อนหน้านั้นเนี่ยมีการต่อสู้อะไรบ้าง และไม่เพียงแค่นั้นครับเหตุการณ์ 6 ตุลาเนี่ยนอกจากจะสะท้อนการต่อสู้แล้วเนี่ย เหตุการณ์ 6 ตุลาเนี่ยยังสะท้อนถึงปัญหาที่มันดำเนินเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นทั้งในเรื่องของความอยุติธรรมเชิงโครงสร้างเรื่องปัญหาปากท้องหรือว่าเรื่องอะไรใดๆต่างๆซึ่งแม้แต่บางเรื่องเองก็ตามนะครับก็มีเหตุการณ์ 6 ตุลานี่แหละที่ทำให้มันรุนแรงขึ้นอย่างตัวอย่างเช่นในเรื่องของการเพิ่มโทษ 112 เราก็เลยถือโอกาสดีครับที่ว่าโอเคในปีนี้เนี่ยเราจะเอาเหตุการณ์ 6 ตุลานะครับมาเป็นเหมือนกระจกในการสะท้อนเรื่องราวต่างๆทั้งในหลากหลายอุดมการณ์หลากหลายความคิดหลากหลายเหตุการณ์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันสะท้อนและถ่ายทอดออกมาผ่านกิจกรรมที่มีในงานตั้งแต่เรื่องของการเสวนาการฉายภาพยนตร์ การจัดกิจกรรมต่างๆ ซึ่งเดี๋ยวในส่วนของรายละเอียดกิจกรรมอะครับ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆของผมแต่ละคนที่รับผิดชอบในแต่ละส่วนเนี่ยได้อธิบายแล้วก็บอกเล่ากำหนดการไปทีละส่วนเลยนะครับ แต่ว่าผมจะเล่าเป็นภาพรวมให้ฟังคร่าวๆว่าในปีนี้ครับเราเนี่ยตั้งใจที่จะจัดงานนะครับทั้ง 2 วันก็คือวันที่ 5 และวันที่ 6 ตุลาที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะครับผมเดี๋ยวในส่วนรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเริ่มต้นตั้งแต่กิจกรรมในของวันเสาร์ที่ 5 ตุลานะครับผมเดี๋ยวเชิญได้เลยครับ
ครับก็สำหรับกิจกรรมในวันเสาร์ที่ 5 นะครับ จะมีกิจกรรมที่หอประชุมศรีบูรพานะครับ เวลา 12 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกาจะมีการฉายภาพยนตร์สารคดีต่างความคิดผิดถึงตายครับ เวลา 13 นาฬิกาถึง 14.30 จะมีการเสวนา ชื่อเสวนาว่าเดือนตุลานอกกระแสบางแง่มุมของขบวนการเดือนตุลาที่ไม่เคยเห็นนะครับ เบื้องต้นตอนนี้มีวิทยากร 3 ท่านที่ได้รับการ confirm นะครับ ก็คือท่านที่ 1 จะเป็นรองศาสตราจารย์ดรขวัญชีวันบัวแดงครับ ท่านที่ 2 นายแพทย์เหวงโตจิราการครับ ส่วนท่านที่ 3 จะเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรชัยณรงค์ เศรษฐ์เชื้อครับผม ทั้งหมดจะมีการดำเนินรายการโดยธีรภพ เต็งประวัติครับ เวลา 14.30 ถึง 15 นาฬิกาจะมีการฉายภาพยนตร์สารคดีด้วยความนับถือ เวลา 15 นาฬิกาถึง 15.30 จะมีการฉายภาพยนตร์สารคดีอย่าลืมฉัน เวลา 15.30 ถึง 16.30 ครับ จะมีการแสดงดนตรี โดย รวมพลคนเพลง 6 ตุลาครับ บรรเลงบทเพลงโดยวงดาวเหนือกับมิตรสหายและวงริมทาง ในขณะเดียวกันครับ เวลา 14.30 ถึง 16.30 นะครับ ก็จะมีกิจกรรม Human Library จะเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้เข้าร่วมงานนะครับผม ได้มาสัมผัสกับประสบการณ์ ของบุคคลที่ เป็นนักเคลื่อนไหวในเหตุการณ์ 6 ตุลา หรือว่าเป็นบุคคลในช่วงเวลานั้นนะครับ ก็จะมีการบอกเล่าประสบการณ์โดยคนเหล่านี้ครับผม ให้ ผู้เข้าร่วมงานได้มาสัมผัสอย่างใกล้ชิดครับ
ครับผมแล้วก็เดี๋ยวในส่วนถัดไปก็จะเป็นในส่วนของวันที่ 6 ตุลานะครับเดี๋ยวเชิญได้เลยครับ
ครับก็ในส่วนของวันอาทิตย์ที่ 6 ตุลานะครับในช่วงเช้าพื้นที่การจัดงานจะอยู่บริเวณลานประติมากรรมประวัติศาสตร์ธรรมศาสตร์กับการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยนะครับหรือว่า หากเราเข้ามาทางประตูทางด้านของสนามหลวงก่อนถึงก็จะอยู่ก่อนถึงคณะนิติครับ ก็สำหรับในช่วงเช้านะครับ 6 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกา 30 นาทีจะเป็นช่วงลงทะเบียนครับแล้วก็ 7 นาฬิกา 30 นาทีถึง 8 นาฬิกาจะเป็นพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์19 รูปครับ 8 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา 30 นาทีจะเป็นช่วงงานพิธีการและการวางพวงมาลารำลึกครับ 9 นาฬิกา 30 นาทีถึง 10 นาฬิกาจะเป็นปาฐกถาพิเศษรำลึก 48 ปี 6 ตุลา ประจำปีการศึกษา 2567 ครับหัวข้อการ ปาฐกถาจะคือการสถาปนา 6 ตุลาในสังคมไทยครับเป็นการปาฐกถาพิเศษโดยรองศาสตราจารย์ดร.กนกลักษณ์ เลิศชูสกุลครับ 10 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 30 นาทีจะเป็นพิธีมอบรางวัลจารุพงษ์ทองศิลป์เพื่อประชาธิปไตยครับ โดยผู้ได้รับรางวัลจารุพงษ์ทองศิลป์เพื่อประชาธิปไตยประจำปี 2567 สภานักศึกษามีมติ สภานักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มีมติให้คุณเนติพรเสน่ห์สังคมหรือว่าคุณบุ้งครับ ต่อมาในช่วงแล้วในช่วงในส่วนของลานประติมากรรมครับตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกา 30 นาทีจนถึง 16 นาฬิกาครับก็จะมีการแสดงดนตรีรวมพลคนเพลง 6 ตุลาบรรเลงเพลงโดยวงดาวเหนือกับมิตรสหายและวงริมทางครับ
ครับผมก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรมของวันที่ 6 ตอนเช้านะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีไปจัดกิจกรรมกันในหอประชุมศรีบูรพานะครับ เดี๋ยวเชิญ เพื่อนๆได้อธิบายรายละเอียดได้เลยครับ
ค่ะในส่วนของกิจกรรมหอประชุมศรีบูรพาในวันที่ 6 นะคะ ในช่วงเวลา 8 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา 30 นาทีค่ะ จะเป็นช่วงเวลาเตรียมพร้อมของหอประชุมค่ะ ถัดมาในเวลา 11 นาฬิกา 30 นาทีถึงช่วงเวลา 12 นาฬิกา 30 นาทีเป็นกิจกรรมแรกที่จะเป็นการฉายภาพยนตร์สารคดีเหตุการณ์ 6 ตุลาต่างความคิดผิดถึงตายค่ะ ถัดมา 12 นาฬิกา 30 นาทีจนถึงเวลา 13 นาฬิกา 30 นาทีจะเป็นกล่าวรำลึกเหตุการณ์ประวัติศาสตร์และแสดงความอาลัยต่อวีรชน โดย guest ทั้ง 4 ท่านค่ะ ได้แก่คุณชอนเซปเพิร์ส คุณเบญจาอปัน คุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ คุณจาตุรนต์ฉายแสงค่ะ ถัดมาในเวลา 13 นาฬิกา 30 นาทีค่ะ จนถึงเวลา 12 นาฬิกา 30 นาทีเป็นการเสวนาคนเดือนตุลาหลังเดือนตุลา การเปลี่ยนแปลงอุดมการณ์ทางการเมืองของคนเดือนตุลาหลังทศวรรษ 2520 ค่ะ ซึ่งประกอบด้วยวิทยากรทั้งสองท่าน ได้แก่คุณอธิกิจแสวงสุข และศาสตราจารย์ดร.ธเนศ อาภรณ์สุวรรณค่ะ ถัดมาในช่วงเวลา 12 นาฬิกา 14 นาฬิกา 30 นาทีจนถึงเวลา 15 นาฬิกาค่ะ เป็นการบรรเลงดนตรีไทยโดยบทเพลงเดือนตุลาค่ะ ต่อมา 15 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีวงเสวนาใหญ่ค่ะ ในหัวข้อจาก 21 จาก 21 ถึง 67 แนวทางนิรโทษกรรมประชาชน โดยเกสทั้ง 4 ท่าน คุณกุณธิกานุจรัตน์ คุณยิ่งชีพอัชชานนท์ และวิทยากรอีกทั้งสองท่านอยู่ระหว่างการประสานงานค่ะ ถัดมาในช่วงเวลา 16 นาฬิกา 30 นาทีจนถึงเวลา 18 นาฬิกา 30 นาทีกิจกรรม Walking Tour ร่วมฟังเรื่องราวจากบุคคลจริงและสถานที่จริงในเหตุการณ์ค่ะ
ครับผมแล้วก็นี่ก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นในส่วนสุดท้ายของวันที่ 6 ในการรำลึกของเราก็คือจะเป็นกิจกรรมที่ลานประติมากรรมนะครับ
ครับก็บริเวณข้างหอประชุมมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และบริเวณลานประติมากรรมนะครับก็จะในช่วงเวลา 18:30 น.ถึง 19 น.เนี่ยก็จะเป็นการปราศรัยรำลึกการต่อสู้จากคนรุ่นเก่าสู่คนรุ่นใหม่ปราศรัยโดยคุณรังสิมันต์โรม คุณศรีไพนนทรีและก็คุณเสกสิทธิ์แย้มสงวนศักดิ์ครับในช่วง 19 น.ถึง 19 นาฬิกา 15 นาทีก็จะเป็นการแสดงงิ้วล้อการเมืองแสดงโดยครูปรากรจีนล้อการเมืองครับ 19 นาฬิกา 15 นาทีถึง 20 นาฬิกานะครับเป็นกิจกรรมเทียนรำลึกโดยวงสามัญชนครับแล้วก็ในช่วง 20 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา30 นาทีครับจะเป็นดนตรีปิด โดยวง H3F ครับโดยตลอดวันที่ 6 ตุลาเนี่ยก็จะมีบูธกิจกรรมจากกลุ่มกิจกรรมต่างๆด้วยครับ
ครับผมแล้วก็สิ่งที่สำคัญนะครับนอกจากกิจกรรมในวันที่ 5 และก็วันที่ 6 แล้วครับในปีนี้ครับในฐานะที่ครบรอบ 4 รอบของเหตุการณ์นะครับเราก็ได้มีการจัดนิทรรศการครับยาวตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 6 ตุลาครับโดยนิทรรศการนะครับก็จะมี 3 ส่วนด้วยกันครับส่วนที่ 1 ก็คือนิทรรศการต่างความคิดผิดถึงตายครับก็จะเป็นนิทรรศการที่บอกเล่าเรื่องราวนะครับประกอบกับนำภาพถ่ายในเหตุการณ์ 6 ตุลานะครับมาจัดแสดงที่โถงทางขึ้นบริเวณหอประชุมศรีบูรพาตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 6 ตุลาเลยครับซึ่งตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 5 เนี่ยก็สามารถเข้าไปรับชมได้ตั้งแต่เวลา 9:30 น.ถึง 16:30 น.ครับส่วนที่ 2 ครับนิทรรศการหน้า 6 ตุลาครับก็จะมีการจัดแสดงบอร์ดอะคริลิกครับที่เป็นภาพถ่ายในเหตุการณ์แต่ว่าเราเนี่ยจะนำบอร์ดนั้นนะครับไปวางในพื้นที่จริงนะครับก็สามารถรับชมได้ตลอดทั้งวันตัวนี้ก็จะเป็นอยู่ที่บริเวณสนามฟุตบอลมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับและก็สุดท้ายครับนิทรรศการ 6 ตุลากระจกส่องสังคมไทยครับเป็นการบอกเล่าเรื่องราวภาพสะท้อนของเหตุการณ์ 6 ตุลาทั้งในแง่ของการต่อสู้รวมถึงความอยุติธรรมที่ยังส่งทอดมาถึงปัจจุบันครับซึ่งในส่วนของนี้ครับก็จะแสดงบริเวณหอสมุดปรีดีพนมยงค์ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 6 ตุลาเช่นเดียวกันครับก็อันนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของรายละเอียดนะครับผมที่ว่าเราเนี่ยจัดกิจกรรมอะไรบ้างตั้งแต่วันที่ 5 ถึงวันที่ 6 ตุลานะครับแล้วก็ในส่วนของการจัดนิทรรศการตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 6 ตุลาครับนอกเหนือจากนี้นะครับรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมีการประชาสัมพันธ์อยู่เรื่อยๆครับทางเพจ 48 ปี 6 ตุลาใน Facebook นะครับแล้วก็ทาง Instagram ก็คือ 6 ตุลา 2519 แล้วก็ช่องทาง Twitter 6 ตุลา 2519 ด้วยครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของรายละเอียดกิจกรรมของงานรำลึกของเราในปีนี้ครับผม ครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าเวลาที่เรามีการจัดงาน 6 ตุลาเนี่ยครับเราก็อยากจะเชิญชวนสังคมครับร่วมจับตามองในส่วนของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับว่าปีนี้เนี่ยจะมีเหตุการณ์เซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่าเหมือนเมื่อ 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยจู่ๆสนามฟุตบอลเนี่ยก็มีการปิดปรับปรุงนะครับปีที่แล้วเนี่ยก็โอเคยังโชคดีที่ไม่มีปัญหาแต่ว่าเราเองก็อยากจะฝากถึงประชาชนทุกคนนะครับอาจจะร่วมกันจับตาดูครับเพราะว่าไม่แน่เนี่ยเดี๋ยวพอถึงใกล้วันงานจริงเนี่ยสนามฟุตบอลอาจจะปิดลานประติมากรรมอาจจะซ่อมอะไรอย่างนี้อีกนะครับก็อาจจะฝากประชาชนทุกคนช่วยกันติดตามด้วยครับผม ครับแล้วก็จริงๆอีกส่วนหนึ่งก็คือในปีนี้เนี่ยเราก็มีในส่วนของสินค้าที่ระลึกนะครับทั้งเป็นเสื้อนะครับแล้วก็มีหมวกบัคเก็ตเป็นเสื้อโปโลคอจีนด้วยถ้าเกิดใครสนใจที่อยากจะมาสนับสนุนการจัดงานในครั้งนี้ครับรายได้ทั้งหมดเนี่ยเราก็จะนำมาใช้ในการจัดงานครั้งนี้ครับแล้วก็ดำเนินกิจกรรมที่ในเรื่องของการสนับสนุนสิทธิเสรีภาพความเสมอภาคต่อไปก็สามารถติดต่อมาได้ทางเพจ Facebook ได้เลยครับผมในส่วนของรายละเอียดก็ประมาณนี้ครับถ้าเกิดมีใครมีคำถามอะไรก็สามารถสอบถามได้เลยนะครับหรือว่าถ้าเกิดมีใครมีอะไรจะเพิ่มเติมอีกก็ยินดีเลยนะครับ